อันนี้ได้
ครับผม
ฝันเห็นหยัง
นิมิตกะ
ครับ
โอ้ย
เห็นหยัง
บ่เห็นหยังดอกแต่ว่าหังมันหังแม่นอยู่ดอก
โอ้ครับ สวัสดีครับพ่อครับ
ครับสวัสดีครับ
ครับผมเอาเมื่อนี้มาพ่อคุณพ่อ
ครับ
มาทำบุญที่พ่อเมื่อนี้
ครับมาทำบุญให้
โอ
คุณพ่อ้นุสัยพงศ์สาร
ครับผม
ครบรอบวันครบรอบครับ
วัดครบรอบ
ครับผม
วัดอาจารย์โยว่าซั่น
วัดจันโย
ครับผมวัดนี้เพิ่นสร้างขึ้นมาได้โดนมาได้ครับผม
โอ้ยประมาณ10 กว่าปีแล้วครับ
10 กว่าปีครบรอบบ่นี่ครบรอบ10 ปีบ่เฮ้ยยังไงครบรอบ
บ่แม่นแต่ว่า ทำบุญให้พ่อนะพ่อ
โอ้ครับผมโอ้ครบรอบทำบุญพ่อ
คือลุง โยมเพิ่น
ครับผมมื้อนี้ก็เลยมีโอกาสได้มาทำบุญนำ
ครับ ครับผม
มื้อนี้วันหยังก็พอ
โอ้ย
วิสาขาบูชา
มื้อนี้วันวิสาขบูชาบ่
อ๋อ วันที่12ตรงกับ 15ค่ำ
12 ครับผม
วันวิสา
ตรงกับวันวิสาขบูชา
ครับผม
ก็ได้มีโอกาสได้มาทำบุญ
ครับ
นะครับพ่อ คือวัดนี้เพิ่นสร้างมานี่
สร้างไหม
เป็นวัดสร้างใหม่บ่ครับ
ครับผมสร้างใหม่
เป็นชื่อวัดหรือบ่ครับหรือเป็นสำนักสงฆ์
ชื่อวัด
สำนักสงฆ์โนนสงไพ
สำนักสงฆ์ครับสำนักสงฆ์วัดป่าโนนสังไพ
โอ้สำนัก วัดป่าโนนสังไพ
ครับผม
อนาคตจะเป็นวัดป่าเนาะ
ครับครับ
วัดอาจารย์โยว่าสัน
ครับผม
วัดจันโย
ครับผมเป็นอาจารย์โยนะครับ
เพิ่นประจำอยู่นี่10 กว่าปีแล้ว
โอ้ครับผมเพิ่นกำลังก่อสร้างเนาะ
ครับผม
กำลังเริ่มสร้างวัด
ครับ
มีโครงการที่สร้างอีหยังอีกบ่พออยู่นี่
ไม่มีหลายอย่างอยู่เด้พวกโรง้ครัวโรงหยังนะ
โอ ครับผม
อันสั่งกุดจักอีกจักหลังนะจะขอ
โอ้ครับคือกุฏินี่ก็มีแค่หลังเดียว
ครับ ครับหลังเดียว
มีแต่ของเพิ่นอาจารย์อยู่
ครับครับ อัน
ยังทุกอยู่ว่าสัน
กุฏิเก็บของแล้ว
อันนั้นก็อาจารย์ครับ
วันนั้นยังอันขาด
ยังขาดอยู่
อัน
จะพวก
ครับลงครัวกับบ่มีเนาะครับเนาะ
โรงครัวห้องน้ำครับ
ขาดปัจจัย
โรงครัว กับห้องน้ำ
ขาดลงครัวขาดอย่างไรหลายอย่าง
ครับผมครับผม
เอา FC ครับผม
ยังบ่สำเร็จนะ
ถ้าผู้ใดได้เข้ามาชมคลิปนี้เนาะครับเนาะ
ครับ
อยากร่วมสร้างก็ติดต่อมาทางคุณพ่อได้คือคุณพ่อ
ครับ สปต.ข้าน
หมายเลขแหม
คุณพ่อยังครับ
หมายเลขบัญชีที่ล่ะ
ไม่เรียกบัญชีไม่แล้ว
ซื้อคุณพ่อยังก่อนครับ
ข้านเช่นพุทธาครับ
โอ้ครับคุณพ่อข้าน
ครับ
ครับผมเบอร์โทรเท่าไหร่พ่อ
087
ครับ087
2470
2470
579
579
ครับผม
บ้านยังพ่อนี่
บ้านโน่นแต่
บ้านโน้นแต่
หมู่
หมู่ 6ครับผมตำบลธาตุนะครับเนาะ
6ตำบลธาตุ ครับผม
เอาเมื่อนี้คุณพ่อสิมีแนวทางอะไรมาฝากตอน FC ครับผม
โอ้ย มีโยมบ่คัก
ฝันบอกครับ
ฝันพอเสือบๆนี่ละ
ฝันว่าจังไหนเล่าความฝันให้ฟังได้พ่อ
เอา 684
เอาฝันไหมพ่อฝันว่าจังไหน
ฝัน ไม่ฝันว่าอาจารย์เอาของมาให้นะครับ
อาจารย์นี่บอกครับ
ครับอาจารย์นี่กับหลวง
โอ้
ภูมิเพิ่น
อาจารย์นี่พ่อฝันเห็นภูมิเพิ่น
ครับ
ภูมิในวัดนี่แม่นบ่
ครับผม
ภูมิเพิ่นนี่เป็นคดเป็นมาให้เห็นเลยบ่พ่อ
เพิ่น จะเป็นพอล่างๆแล้วครับ
โอ
คน้รูปร่างดำใหญ่
ครับ
สูง
เพิ่น เอาของมาให้
ครับเพิ่นบ่ได้เอาของมาให้แต่ว่าเพิ่นมา บอกว่ากระซิบเบาๆนะ
โอ้ให้โชคลาภ
ซิบเบาๆ 684
ให้โชคลาภมี 684
ครับ ครับครับ
โอ
684
้
กับอัน6685
684 685 ขึ้นไว้แต้มนึง
ครับผม ครับครับ53ล่าง
ครับผม
หมายเลขบัญชี ผมบ่ได้บ่เปิดบ่ได้แม่นบ่
ตามไปเลย
คุณพ่อที่ว่า วัดนี้ออกจาก บ้านโนนแต่นี่มาไกลบ่ครับ
ประมาณ 1,000 เมตร
ประมาณ1 กิโล
1 กิโลเมตร
ครับผม
ครับ
ออกห่างมาเป็นวัดป่าบ่ครับนี่
ครับ ครับเป็นวัดป่าเลยครับ
ป่านี่เป็นป่าซ่าบ่ครับคือป่าหยัง
ป่านี่แต่ก่อนเป็นธงเป็นหัวไห้ปลายหน้าเพิ่น
โน่นหัวไฮไปหน้า
ครับแล้วเพิ่นมามอบ ถวายเป็นวัดนะครับ
โอ้ทั้ง
ประมาณเนื้อที่ประมาณอยู่เกตไร่
โอ้เนื้อที่นี่มีประมาณ7ไร่สร้างวัดได้
ครับ ครับ
มอบให้ทางวัด
ครับผม
ให้เพิ่นก็เลยเพิ่นอาจารย์ก็เลยนิมิตบอกครับได้ค่อยมาสร้างวัดอยู่นี่
ครับ ครับผม
เพิ่นนิมิตว่าจังไหนครับคือได้มาสร้างวัดอยู่นี่เพิ่นอาจารย์นี่ว่านิมิตจังไหนเนาะ
แต่
โอ้ อาจารย์ครับมาเว้าให้ฟังจักน้อยครับนี่ครับผม
มาพี่มาพี่มาพี่ มาพี่จะเข้า
เล่าให้ฟังนะครับว่าก่อนสิมา ครับผมก่อนสิมาสร้างวัดอยู่นี่มีหยังได้นิมิตหยังบ่ครับผม
มันก็ พระเจ้าบริจาคให้ก็เลยได้ มาสร้างนะ
ครับ
แต่ก่อน
ทำ พื้นที่นี่ให้เป็นวัดนะพระเจ้าบริจาค
ครับผม เขาเจ้าบริจาคให้แต่ในนิมิตมีหยังบ่ครับ
มีหยังมี
ครับผม
อันนี้ได้นิมิตก็
หยังฝันเห็นหยัง
ครับ
โอ้ย
เห็นหยัง
บ่เห็นหยังดอกแต่ว่ามันหังแม่นอยู่ดอก
โอ้ เอาแห่งว่าแม่นอยู่ครับนะครับ ครับผม เอาคุณพ่อเนาะครับเนาะคุณอาจารย์เพิ่นก็บ่ถนัดที่เว้าเนาะครับ FC ครับผมก็เลยยกให้คุณพ่อค้านเป็นผู้
ครับ
บรรยายให้ฟังเนาะครับเนาะเห็นว่ามีแสงเกิดขึ้นบ่พ่อ
เพิ่น อาจารย์เพิ่นว่าจังซั่นล่ะ
เป็นแสง
เป็นแสงเป็นแสง
เป็นแสงเกิดขึ้นจากนี้
ครับผม
อาจารย์เพิ่นก็เลยอธิษฐานแล้วก็ได้มาสร้างวัดอยู่
ครับ
นะครับเนาะ พอสร้างวัดเรียบร้อยแล้วก็เรื่องโชคลาภได้พ่อ
จังสุขลาภครับ
มาเรื่อยๆ
มาเรื่อยๆดนๆจัง้
โอ
ดนๆยังมีเท่านึง
ครับผม
ครับ
ก็เห็นว่ามีเรื่อยๆบ่ขาด
แต่ แต่ก่อนกับ เอาอยู่
แต่ก่อนดูอยู่บ่พ่อ
แต่ก่อนก็ดูเริ่มแรกนั่นดูอยู่
โอ้ได้ประจำเลยแต่ก่อนน่ะ ครับผม เริ่มจะคันมากอะเห็นว่า
ครับ เริ่ม
ได้มาเรื่อยๆ
ครับ
ครับ
ห่างๆเนี่ย
ครับผม
ปฏิบัติได้ก็ได้
โอ
เอาไว้ตัว
้ก็อยู่กับผู้บนปฏิบัติเนาะ
ผู้คนปฏิบัติ
ครับผม
คืออาจารย์เพิ่นมาเพิ่นก็ได้แล้วได้ล่ะ
โอ้ครับผม
สองงวดแล้วได้
ครับผมอัน พระธุดงค์สายเหนือเพิ่นมา
ครับครับครับ
เพิ่นมาอยู่นี่เพิ่นก็ได้ฝากอยู่จักงวดแล้วเพิ่นได้มานี่
มวยเพิ่นเข้าสองงวดหรือบ่
สองงวดแล้วบ่พ่อ
ครับ
โอ้ครับผม
เพิ่นมาเดิม บ่พอเดือนซ้ำ
ครับผม
สองงวดล่ะ
ได้สองงวดเลย
ครับงวดที่สามงวดสิมา
งวดนี้งวดที่สาม
ครับ
บัดนี้คุณพ่อมาฝันจังไดก่อน
เอาก็ฝันว่าอันแล้วอาจารย์นี่แหล้ว
โอ้คุณอาจารย์นี่
ครับว่าอาจารย์นี่
กับภูมิเพิ่นติ
ครับก็ภูมิเพิ่น
มาหา
ครับ มาหา
เอาของดีมาให้เลย
เพิ่นก็ย่างมาเพิ่นก็บ่เห็นคักนะเห็นพอล่างๆอะนะ
โอ้ครับผม
คนดำๆสูงๆ
ครับ
ใหญ่เพิ่นก็อยู่นี่ละ
ครับผม
เดี๋ยวนี้เพิ่นก็อยู่นำอัน FC ละอยู่นำหัวหน้าละเดี๋ยวนี้
โอ้ครับผม
เพิ่นยืนอยู่เคียงข้าง
เพิ่นยืนอยู่ข้างๆผมนี่โอ้ยโม่เป็นคนลุก
ครับ เพิ่นบ่ไปไสเพิ่นอยู่ในบริเวณนี่ล่ะ
โอ้
ครับ
คนมาเบิ่งอยู่ว่าเถาะ
เบิ่งอยู่
โอ้คุณพ่อมีจิตสัมผัสได้บ่พ่อ
บ่มีแต่ว่าหลวงปู่เพิ่น
โอ้
คัก
หลวงปู่เพิ่นคัก
ครับ
เพิ่นเห็น
เพิ่นครับมาหาเพิ่นคู่คืน
โอ้ครับผมคุณพ่อก็เลยอยากฝากแนวทาง
ครับ
ถ้าผู้ใดมีโชคมีลาภ
ครับ
อยากมาสร้างวัด
ครับ
อยากมาเป็นส่วนหนึ่งของการทำบุญ
ครับผม
ก็ให้ติดต่อมาทางคุณพ่อเนาะพ่อเนาะ
ครับ ครับได้
ครับผม
ครับ
เพราะว่าอยู่แถวๆนี้คันว่าเอ่ยชื่อนี่ก็สิฮู้จักเบิดเนาะ
ครับฮู้จักหมดอยู่แถวตำบลธาตุ
ครับผมเห็นคุณพ่อออกจองที่ปุ๊บฮู้จักทันที
ครับฮู้จักครับ
มาหาคุณพ่อได้
ครับครับ
ครับผมก็
ครับคันมีโชคมีลาภคันแม่น
ครับผม
ก็อยากขอโรงครัวกับกุฏิจักหลัง
โอ้อยากสร้างโรงครัวบ่พ่อ
ครับโรงครัวบ่ทันมีโรงครัวเด้อครับ
บ่มีโรงครัว
กับห้องน้ำจักสองสามหลังนะ
ครับผมอ๋อห้องน้ำก็อยากต่อออกไปอีก
ครับครับ
อ๋อเพราะว่าเวลาแขกไปไสมามันบ่พอเนาะพ่อเนาะ
ครับครับครับ
เพราะว่ามีแค่สองห้องหนึ่งบ่พ่อ
ครับครับผม
เป็นห้องน้ำชั่วคราว
ห้องน้ำชั่วคราวเทิง
โอ้
เทิงอาจารย์พร้อมเด้
ครับผม
เทิงโยม
โอ้ร่วมกันอยู่หั่นเลยเป็นห้องน้ำร่วม
ครับ ครับ อันนี้ก็มีอยู่ กุฏิหลังนี้เพิ่นก็มีอยู่แต่ว่าอาจารย์เพิ่นก็เพิ่นก็เฮ็ดนั่น
ครับผม ครับผม กับบ่ทันได้แล้ว
เพิ่นเฮ็ดเองเด้
ครับผมเห็นว่า
สองสามมื้อเพิ่นเฮ็ด
ครับ ห้องน้ำกับบ่ทันแล้วเนาะพ่อเนาะ
ครับ
เอาพ่อยกให้ FC เบิ่งเนี่ย
ครับครับ
ครับผม เอาครับผม FC ครับผม ก็นี่ก็คือแนวทางของคุณพ่อคานเด้อครับเด้อ เพิ่นมีแนวทางให้มื้อนี้ครับ FC ครับผม ผู้ใดมีโชคลาภเนาะครับเนาะ พอไสวพารวย ผู้เฒ่าพารวยก็ได้มีโอกาสครับ มาสัมภาษณ์คุณพ่อสดๆ อยู่ที่วัดป่า
โนนสร้างไพ
โนนสร้างไพ
ครับผม
วัดบ้านโนนแต้
วัดบ้านโนนแต้
ครับผม เป็นวัดป่าแห่งเดียวเนาะพ่อเนาะ
ครับผม
สำหรับคลิปนี้ก็ FC ก็ให้ร่ำให้รวยให้เป็นเศรษฐีมหาเศรษฐีเด้อครับเด้อ
ครับ ครับ
ขอจบคลิปไว้เพียงเท่านี้ครับ พ้อกันใหม่ในคลิปหน้า ขอกล่าวคำว่าสวัสดีครับ สวัสดีครับพ่อครับผม
ครับ
ครับ